สวัสดีค่ะ Okusan in Wakayama ค่ะ วันนี้ดอกซากุระของเราเริ่มร่วงแล้วนะคะ อากาศที่นี่ก็ยังเย็นอยู่นะคะ ที่ดอกซากุระเริ่มร่วง ก็คือเริ่มเปลี่ยนฤดูกาลของที่นี่แล้วค่ะ และบวกกับฝนก็ตกลงมาด้วย ในตอนเช้าของวันนี้นะคะ เลยทำให้ถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยดอกซากุระเต็มพื้นถนนค่ะ จะเรียกได้ว่าเป็นถนนสีชมพูก็ว่าได้นะคะ ถนนเส้นนี้ตั้งอยู่ในเมืองฮาชิโมโตะ จังหวัดวากายาม่าค่ะ พิมพ์ขอเก็บภาพประทับใจของดอกซากุระปีนี้ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาตาเนะ